สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเพิ่มฐานข้อมูลสินค้าและบริการในแอป Crystal POS นะคะ ไปที่เมนู Master File เลยค่ะ เลือกสินค้า /บริการ /BOM ค่ะ กดไอคอนบวกมุมขวาบนเพื่อเพิ่มสินค้าค่ะ สินค้าตัวนี้ที่เราจะเพิ่มจะเป็นสินค้าที่มีบาร์โค้ดค่ะ กดไอคอนรูปบาร์โค้ดได้เลยค่ะ เมื่อสแกนเรียบร้อยแล้วนะคะ รหัสสินค้าและชื่อสินค้าจะขึ้นให้เราโดยอัตโนมัติเลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เราไปที่กลุ่มสินค้าค่ะ เมื่อพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะ กดโอเคค่ะ จากนั้นนะคะเราจะไปที่หน่วยซื้อค่ะ ต่อไปหน่วยขายค่ะ จากนั้นใส่ราคาทุนและราคาขายค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลส่วนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราไปใส่รูปค่ะ กดตกลงได้เลยค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรากดเครื่องหมายถูกเพื่อบันทึกค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการเพิ่มสินค้าแบบไม่มีบาร์โค้ดค่ะ กดไอคอนบวกมุมขวาบนค่ะ ใส่รหัสสินค้าค่ะ ใส่ชื่อสินค้าค่ะ ใส่กลุ่มสินค้าค่ะ เมื่อใส่เรียบร้อยแล้วกดโอเคค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะไปที่หน่วยซื้อและหน่วยขายค่ะ ใส่เป็นขวดนะคะ จากนั้นเราจะไปที่ราคาทุนค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วให้เราไปใส่รูปค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วกดตกลงค่ะ กดเครื่องหมายถูกเพื่อบันทึกค่ะ จากนั้นเราจะทำการเพิ่มบริการค่ะ ไปที่บริการค่ะ กดไอคอนบวกมุมขวาบนเพื่อเพิ่มค่ะ ใส่รหัสบริการค่ะ ใส่ชื่อบริการค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราไปที่กลุ่มสินค้าค่ะ เมื่อพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะ กดโอเคค่ะ หน่วยนับนะคะ เราจะใช้เป็นชั่วโมงค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราไปใส่ต้นทุนค่าแรงค่ะ จากนั้นนะคะจะเป็นค่าบริการค่ะ เมื่อเราใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราไปใส่รูปค่ะ กดตกลงค่ะ กดเครื่องหมายถูกเพื่อบันทึกค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการบันทึกฐานข้อมูลสินค้าและบริการ ขอบคุณที่รับชมค่ะ